วัดป่าอ้อย อำเภอเชียงของ จังหวัดเชียงราย โอ้ สวยงามที่สุดในอุโบสถใหญ่ ภายนอกจะมีแสงรอบ มีแสงไฟ ข้างในก็จะเป็นประมาณนี้ ข้างในสวยงามดี ประดับประดาด้วยลวดลาย มีรูปแต้มพระเวสสันดร โอ้ สีสันงาม สวยสดงดงามดี สวยงาม สวยงาม
งามแต่
งามแท้ๆเลย สุดยอด สุดยอด
เรา
โอ้ย แถว
เราทำไฟหลายสีเลยที่เขาสายนะ
โอ้ สุดยอดเลย รูปแต้มกะ
งามแท้งาม
โอ้ย
ป่าป่า
ข้างในอุโบสถ วัดป่าอ้อย สวยงามแฮง รูปที่พุทธเจ้าเสด็จลงจากดาวดึงส์ที่ไปจำพรรษาสามเดือนชั้นดาวดึงส์ โอ้ เพิ่นแต้มได้สวยงามดี เรื่องพระเวสสันดรเต็มเลย โอ้ สวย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  มีแต่รูปงามๆที่พระพุทธเจ้าที่ใกล้จะตรัสรู้ ก็โอ้ เพิ่นแต้มงามแฮง อ่า ลูกสาวพญามาร สาวพญามารหลายงาม พระพุทธเจ้าโปรดปัญจวัคคีย์ทั้งห้ากะ โอ้ งามงามงาม ที่พระพุทธเจ้าจะเสด็จออกไปบวช นี่ ขี่ม้า มีแต่รูปสวยๆงามๆในอุโบสถ